สวัสดีครับผมเบลครับตอนนี้ผมอยู่ที่พรประเสริฐมอเตอร์ตอนนี้ผมอยู่กับ ตัวใหม่ล่าสุดของ Yamaha Aerox นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเพิ่งมาถึง พรประเสริฐในตอนนี้เลย และก็วันนี้ผมจะพามาดูที่ครบทุกสีรับรองว่าทั้งระบบใหม่ของ ตัว Aerox นี้ที่เป็นระบบที่ เป็นครั้งแรกของรถจักรยานยนต์ Yamaha ที่นำในเรื่องของเทคโนโลยีแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือที่มาเชื่อมต่อในการทำงานที่ใช้กับโหมดของเครื่องยนต์ในตัว Aerox เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ตัวนี้นะครับแล้ววันนี้เนี่ยจะมีทั้งรุ่น Standard และรุ่น เอ บี เอส พูดได้เลยว่าตอนนี้ถ้าท่านไหนอยากจะ ดูตัวจริงก็เรียนเชิญได้ที่พรประเสริฐแต่ท่านไหนที่ไม่มีเวลาตอนนี้ถือว่าเป็นนาทีที่คุณจะดูผ่านไลฟ์ของช่องพรประเสริฐ Channel เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ส่วนของ ทั้งรุ่น Standard และก็รุ่น เอ บี เอส เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ละสีนะครับซึ่งเดี๋ยวมาที่กันตัวแรกกันเลยครับก่อนอื่นนะครับผม ในตัวเครื่องยนต์ของ Aerox ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ซึ่งเป็นรถ automatic ที่ขับขี่ได้อย่างสนุกคันหนึ่งซึ่งมีระบบ วี วี เอ ด้วยตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของรุ่น Standard ตัวนี้จะเป็นสีแดงดำนั่นเองมาถึงตัวต่อไปนะครับตัวถัดมาตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Standard เช่นเดียวกันก็เป็นสีใหม่เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่สีเขียวดำตัวถัดมาก็จะเป็นสีดำนั่นเองตัวนี้จะเป็นสามสีที่เป็นรุ่น Standard ตัวนี้เป็นสีใหม่ทั้งหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นแดงดำเขียวดำแล้วก็สีดำด้วย อ่ะมาเริ่มกันที่ตัว เอ บี เอส ตัว เอ บี เอส ก็จะประกอบไปด้วยสามสีเช่นเดียวกันครับก็จะมีน้ำเงินเทาแล้วก็จะมีสีเทาแล้วก็จะมีสีดำเลยในส่วนของ เอ บี เอส ก็จะมีทั้งหมดสามสี Standard มีสามสีวันนี้นำมาครบคันแล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งจะมาถึงพรประเสริฐในตอนนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของดีไซน์ที่ออกแบบโฉมหน้าใหม่เปลี่ยนแปลงในด้านของดีไซน์โฉมหน้าให้ดูเร้าใจและก็ดูอาจจะสปอร์ตมากยิ่งขึ้นอาจจะโดนใจใครหลายๆคนแล้วที่สำคัญเนี่ยเขาเพิ่มนะในส่วนของระบบ Y Connect ซึ่งเป็นระบบที่พัฒนามาแบบล่าสุดเลยของ Yamaha ในตอนนี้เป็นรุ่นแรกที่ใช้ในระบบ Y Connect แอปพลิเคชันจากมือถือเชื่อมโยงการทำงานไปในส่วนของระบบตัวรถด้วยที่แสดงในหน้าจอเรือนไมล์ได้เลย ก็จะมีอยู่ทั้งหมดก็คือ แปด ฟังก์ชันใน Y Connect ฟังก์ชันที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนติดต่อเข้าโทรศัพท์มือถือบนหน้าจอเรือนไมล์เลย โอ้โห ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเวลา นะฮะเวลามีข้อมูลการติดต่อจากโทรศัพท์มือถือตัวนี้มันก็จะแจ้งเตือนในหน้าจอเรือนไมล์หรือหน้าจอหน้าปัดของรถจักรยานยนต์ Aerox ตัวนี้เลย แอปพลิเคชันอย่างที่สองก็คือแจ้งเตือนในการบำรุงรักษา อย่างที่สามก็คือแจ้งเตือนเครื่องยนต์พบความผิดปกติในขณะเวลาเราขับขี่ อย่างที่สี่ก็คือแสดงผลข้อมูลการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง อย่างที่ห้าก็คือแสดง มาตรฐานการ ขับขี่ หมายถึงสมรรถนะในการขับขี่ในขณะที่เราใช้งาน ลำดับที่หกก็คือแสดงตำแหน่งจอดรถล่าสุดที่เราจอด ลำดับที่เจ็ดก็คือแสดง อันดับในการขับขี่ ซึ่งอย่างที่แปดก็คือสำคัญเลยก็คือช่องทางการติดต่อสื่อสาร Yamaha ตัวนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชัน ที่เป็นระบบใหม่ที่นำมาใช้กับ ตัวเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี อย่างตัว Aerox ตัวนี้ซึ่งเป็น All New เลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ตัวใหม่ล่าสุดของ Aerox ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งวันนี้ผมพามาดูทั้ง หก สีกับ สอง เวอร์ชันที่เป็นทั้ง Standard และก็ เอ บี เอส หากท่านไหนสนใจอยากเข้ามาสัมผัสตัวจริงก็สามารถเรียนเชิญเข้ามาดูตัวจริงได้ที่พรประเสริฐทุกสาขาเลยนะครับ หากท่านไหนอยากสอบถามข้อมูลการดาวน์และก็การซื้อขั้นตอน และก็ที่สำคัญอยากเข้ามาสอบถามข้อมูลเชิงลึกก็สามารถคอมเมนต์ ที่ด้านล่างลิงก์ใต้คลิปนี้ที่ผมแปะไว้ให้นะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะครับ ขอฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆในพรประเสริฐ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ทางช่องด้วย และโปรโมชั่นดีๆกับพรประเสริฐด้วยครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ